ผมอยากเล่นในนั่นวะยูมี prodigy เยอะๆรอดู item กับจังหวะตัวละครแล้วกัน Ram is here go subscription นะ go subscription นะ ทำไมเวลาประตูวาร์ปที่อยู่หน้าดาบรวมมันชอบแปลกประหลาด คือผมเอา God Weapon มาเมื่อกี้ แต่ตอนผมวาร์ปมาสนามตัวเอง มันเป็นประตูวาร์ปเขียวๆอันนี้ใครไม่ไหว วาร์ปของคนอื่นหรือเปล่า มันจะเป็นวาร์ปของคนอื่นได้ไง ก็ผมดูตัวละครตัวเองอยู่ อันนี้ใครไม่ไหว อันนี้งงกว่าเดิม ก็ผมมองตัวละครตัวเองอยู่ แล้วผมก็เห็นว่า มันไม่ใช่วาร์ปที่ผมเลือกมา อันนี้ผมว่าทิโบไม่ไหว ขายไม่ไหว Pocket Recombobulator Rich Money AFK หยิบ AFK มันต้องลงอย่างนี้ปะหยิบนี้แล้วลงอย่างนี้เพื่อให้นี่กระโดดลงไป แต่ข้อเสียคือผมขายตัวละครตรงนี้ไม่ได้ รอบหน้าไม่ซิลก็โกเป็นโดล่าบูดมาด้วย อยากหยิบ AFK อะ AFK ไปเลย
仲間2025。
โอ้โหไอ้2 บาท เอาประตู Go Subscription ออกไปได้ปะแล้วไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์ Loot Subscription แทน แม่งทุกครั้งที่เจอ Loot Subscription แล้ว Loot Subscription ให้เงิน แม่งให้เงินเยอะกว่า Go Subscription ตลอดเลย ไม่ไหวนะ อันนี้เกมไม่ไหวนะ คือผมแค่มองถึงความรู้สึก มันไม่เหมาะสมกับชื่อประตูมันนะแบบกลายเป็นว่าประตูที่รวยอ่ะก็มีอยู่แค่2ประตู ประตูปูกับประตูปูกับประตูแคปเรฟก็คือปูธรรมดากับปูดุและไอ้ Go Sub นี่ไม่เห็น แม่งไม่เห็นสมชื่อกับชื่อประตูแม่งเลย เซตที่แล้วเทปเอาไปลงพนันเซตนี้งกอีกแล้วเหรอ เซตนี้เป็นรุ่นเป็นลุงบาม ลุงบามเอาเงินไปแจกโปโลหมด ไม่แจก player ฉุนชาดอะ แต่รอบหน้าผมน่าจะ10 บาทแล้วมั้ง อันนั้นได้มา2 0จำค่าเฉลี่ยต่อรอบไม่ได้5 10ละตอนผมน่าจะ10ละ10หน่อยๆ20ไม่ได้รอบหน้าเร็วกระโดดลงไปอ่ะเนี่ยมาละดอกเบี้ยลดเปอร์เซ็นต์ที่เจอเพิ่มทองที่ได้ก็ยังดี ไม่ก็ไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์ทองที่ได้แทนไม่มีอะไรทำครับไป AFK ขับรถเล่น นี่เป็นเกม รถบังคับไม่ต้องดูนะครับ ไฟดูไปไม่มีประโยชน์อะไรผลไม้มันใส่ได้ปะไม่ได้ทำหาอะไรไม่ได้เลยได้มา3ลูสติกเกอร์อุ้ยรอบนี้เรา พูดลอสด้วยนะแพ้ตัวเดียวหมัดครับ หมัดได้โจกันเล็ก นี่ผมเก็บตัวละคร ยูมิไปละซินดาเอสเรียวกาเลนหยิบหมัดมาได้ลากันเพิ่มอีก สั่งแล้ว42 47 48 4ต้องขายหมดเลยวะ เพื่อเอา50 บาทยกเว้นผมชนะ ยูมิเขาจะไม่ใส่เร่ง mana กันเลยใช่ไหมใน Prodigy นะ หมายถึงถ้าเล่น Academia 5 Prodigy 5 ใส่แรงๆไปเลย จูกันเลต ลาบาดอน อาร์คแอง ไม่ก็สไตเกอร์ฟอล50 บาทละครับ Academia มันก็จะเล่นแค่ 5 ตัวนะ เอสเรียวกาเลนลิวนา ลากัน แล้วก็ยูมิ
Unmatched.
1 2 3 4 ก็ลากัน 5 เพราะกาลากันเป็นแท้งลากันหรือเจสก็ได้ แต่ว่าเออใช่ลากันหรือเจสก็ได้ แล้วตอนเลเวล 8 มันจะ Prodigy 5 ยาก เพราะต้องไปหาเซราฟีน ถ้าไม่มีเซราฟีนก็ลงคาเซนเต้ได้มาคู่กับลากัน เป็น Protector เก็บทองไว้สิ่งนั้น ไม่ทันแล้วเด้ เก็บรอบนี้ได้เก็บรอบนี้ได้เพราะเราเพิ่งขึ้น5มาไม่แต่เลือด83มานะ เลิกไข่ฝันดี เฮ้ยเจ็บแพ้อยู่ไอ้เจ็บน้อยอยู่เจ็บน้อยอยู่ แต่มันมีโอกาสเป็นสิ่งนั้นนะครับ เพราะว่ามีคนหยิบ augmented power มา รอบหน้ามันไม่ซิลก็โก ไม่ silver มันก็โก อยู่มีมันจะใส่แรงๆ3ชิ้น แล้วก็อรรถประโยชน์จะมาใส่มาซาฮา มาซาฮาจะใส่เจาะเวทกับตัดฮิว ก็ของแทงก็ไปลงเลียวหน้า สิ่งนั้นนะเบ๋อได้มาเล่นยากอีก We fight together มีโมเลโลครับ นี่อะไรห้ามทำอะไรอ่ะ พี่ห้ามเอาเงินไปทำอะไร พี่รอก่อน เนี่ยแทนที่กูจะขึ้นเลเวล6รอบเนี้ยก็ไม่ให้กูขึ้น ฉุนวะฉุนว่าฉุนว่าฉุนว่าขึ้น6ได้เลยแล้วเนี่ย ขายฟันสุด ได้มันคุ้มไง ไม่ได้ก็รับความเสี่ยงไป ได้มันก็คุ้มอยู่ เอามาดิ pay for ดวงขนาดนี้นะ pay for ดวง ก็ถ้าโลมันก็มีโอกาสเจอ forward think เหรอ forward think ไม่คุ้มปะ ผมว่าไม่คุ้มว่ะ another one ดีกว่า another one อยากโห จริงๆ another one ผมอยากผสมลาบาดอนเว้ยเราได้ลาบาดอน2อัน แต่ว่าที่มันแย่มากเลยว่ะถ้างั้นต้องเป็นกากอย2อันแทน อยากใช้เลย
Victory awaits.
another one another one ไม่งั้นถ้าผมหยิบอันแรกมัน econ แล้วอะถ้าผมหยิบ forward think มันก็ econ 2อันอีก econ 2อันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับ ถ้า5บาท ไม่เก่งมากพอ และใช่5บาทมันไม่เก่งมากพอ ผมเก็บตัว game plan ผม รอบมา7เนาะ ผมเราจะพูดว่า game plan ผม มีอะไร นึกในหัวอยู่ game plan มีไม่ยูมิก็ Karma ใครมาก่อนไปตัวนั้นอะเพราะว่าเก็บ Sorcerer ไว้เนี่ย1 2 3 4พี่จะหาอะไรขายฝัน ไอ เก็บเงินไง มันชื่ออะไรนะ Golden Quest ไง อุ้ยมาแล้วว่าเดอะ มาแล้วคนดูคอมเดอะ นี่ไงเดอะแพนโดล่าเบนนะครับทุกคน เกมแรกของวันก็โดนต้อนรับด้วยเดอะเลยนะครับสุดยอดคอมลีเลยเดอะครูนี่เหมือนไอ้นั่นเลยปะ เหมือน ชื่อเซตที่แล้วมันชื่ออะไรวะเซตที่แล้วชื่ออะไรวะคนดูจำชื่อไม่ได้วะไออ๋อไนโตรไนโตรไนโตรแบบจะพูดว่าอะไรวะไนโตรแบบ day one ที่แบบไอ้ patch แรกมาแล้วเล่นได้แล้วก็โดน nerf หายาว โดนแย่งล็อตอะธนูอะ ธนูได้ Void Staff ไม่ได้เหมือนดวงดาราดวงดารามันเหมือนตรงไหน แค่นั้นน้ำลายยืดกว่าดวงดารายาวอ่อนโลทุกๆ X ครั้งมีโอกาสเจอ trait ตัวเองอะควายเกิน The Crew ที่ไม่ใช่ตัว C แต่เป็นตัว K ครับ อันนี้เซนเซอร์ใช่ไหมครับทำไมผมยังได้ยินเสียงอยู่เลย เซ็นไปแล้วน้อง แล้วอะไรอะแป๊บหนึ่งนะ <laughs> เมื่อกี้ผมผสมอะไรไปนะ อ๋อผมก็ไม่มีของแอชอยู่ดีอะคือแอชกูมาสองตัว เล่นไม่ได้อะ แคนเพลย์เราเล่นได้แค่ ฝั่ง AP only <laughs> อยากให้เล่นมากๆ ผมเล่นได้แค่ฝั่ง AP only อะอยู่ที่ว่า 4 บาทแรกใครมาก่อน ระหว่างแมวกับแมวชื่ออะไรวะ ระหว่างยูมิกับ Karma Karma ถ้าไม่ได้ผล mage มันมีผลอะไรที่ ผมไปนั่งดูเดี๋ยวผมดูว่าเขาฮิตอะไรที่ไม่ใช่ mage คือมันเก่งสุดมันคือ mage เว้ย mage efficient แล้วก็ keep eye efficient น่าจะลด mana มั้งถ้าจำไม่ผิดจำผิดก็คือจำผิดในโตไม่โลยังโอเค ไม่หนักเท่าเดอะครูน้องๆรีโลชอบเลยแยกล่าง Karma แยกล่างไม่เห็นเก่งเลย ไม่เก่งอะ เก่งจริงเหรอ Karma เดี๋ยวผมไปดู มันใช้อะไรวะในเว็บบอก mage efficient แล้วก็ keep eye keep eye คือ ignore efficient efficient คือลด mana แต่เหมือนเขาฮิตพวก ignore กันนะ ignore แม่งแรงเว้ยแบบต่อให้มีเจาะเวทแล้วก็ใส่ ignore ignore มันคือไม่สนเจ้าทุกคนเหมือนว่าเก่งจริงๆแค่วารัส ไม่มีตัวไหนเก่งสำหรับผมอะ <laughs> มันไม่ได้ขนาดนั้นอะถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ แต่มันก็มีที่ดีกว่านั้นอะ ส่วนตัวผมเฉยๆกับ Shadow Clone เพราะว่าความเสียหายมันหายไป 75%อะตัวร่างโคลนก็ดีไหมก็ดี แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับแบบ S tier อะไรแบบขนาดนั้นนะ เจอรุ่นพี่มาซาฮาเข้าไปวะทั้งเผาทั้งเจาะเวท Karma Soul Shipper Soul Shipper คืออะไรวะที่4บาทแรกกูยังไม่มาสักตัว หมายถึง4บาทที่ผมอยากใช้อะ Soul Shipper Soul Shipper คือสร้างความเสียหาย อ๋อ ก็คือลดต้านทานเวทศัตรูก็คล้ายๆกับ ไอ้ Keen Eye ทำหน้า8ละ คาเซนตัว หลีซินคือใครน้อง
Stand and fight.
อากาลิ
Victory awaits.
ต้องไป Karma เนาะเพราะว่า Karma มา2ตัว ประเด็นคือ Karma มาโอเคงั้นผมไป Karma มีโชจินอะ ของครบละ ถ้างั้นขายใครขายลูเชียน แล้วผมต้องหา J4 ใช่ไหม1 2 3 4 5เคนเนนนี่กูขายเคนเนนไปแล้ว ผมขายเคนเนนไปแล้วเลย ล็อกเคนเนน ดูโอ Q XP ดูโอลุ้นในนี่ไปเลย ขาย เกวน ไม่ได้เกวน
Stand and fight.
I love a challenge.
โอเคเอ้ยผมลงสเวน2ตัวนี่หว่า อันนี้คีปไอ ได้ Karma 2เดี๋ยวลงลูเชียน มาอยู่เว้ยมาอยู่เว้ยโอเคอยู่นะผมโอเคอยู่นะ Karma ผม2แล้วมีบาม2ตัวด้วยเอาบามไปคู่กับสเวนแล้วก็ลงพยายามซอซูเลอร์6นี่คู่นี่ใช่ไหม นี่ อ่ะได้แล้วครับ This is my freaking board เหลือเกวนอ่ะเกวนต้องมาแทนเคนเนนแล้วถือของอาลีอ่ะเก่งเลย อันนี้เป็น Karma Keen Eye นะครับ การโจมตีและ skill จะไม่สนค่าต้านทานเวท40อุ้ยปั่นปั่นปั่นอุ้ยปั่นแรงจัด <laughs> อุ้ยได้เมเกือบหมื่นปั่นแรงจัดปั่นแรงยังจัดอ่ะ ซากาตากาเดียนซากาเดียนซากาเดียน อะไรแซกซากาเดียนเคล เดอะครูทำไมผมหมุนไปแม่งมีแต่ Star Guardian Star Guardian Star Guardian วะ เนี่ย Star Guardian คนที่หนึ่งอ๋ออันนี้ Battle Academia รีโลซินด้า Star Guardian คนที่สองอ่ะ Star Guardian สองคนนี่ก็ Star Guardian Star Guardian สามคน what สตาร์กาสามคน คาเซนเต้เอาลองอย่างลองไปเมื่อวานครับลองไปหาดูเล่นไปแล้วเมื่อวานอันนี้ผมย้ายของนะ เจถึกสุด ขึ้นหุ่น แปลงร่าง อันนี้ selfish ซอซูเลอร์แบชชั่นเลตโก บอร์ดนี้ผมเล่นบาร์มเป็น fighter ได้อะ ถ้าไม่เจอเกวน ฮาม่ามาละจู้ ฮาม่ามาเคลี้ยงกงจักใส่คุณคนนี้จะตายละ ผมคิดว่าผมน่าจะ top four ได้ปะ ดูจาก spot ที่เรา all in มาแล้วโหดขนาดนี้อันนี้ keeper นะขึ้น9ลงอะไร ลงโมเลแบร์ก็ได้ครับ จริงๆเลเวล9อ่ะ ถ้า board cap อ่ะ ต้องไป roll หาเกวน2ดาว แล้วเอามาแทนเคนเนนเราให้ถือของอาลีอ่ะ อันนั้น board cap เลย มันคือซอซูเลอร์6ที่มี เกวนด้วยอ่ะ แล้วเกวนก็คู่กับรับ ผมแรงจัดเลยวะ ตายเลยวะ <laughs> เอ้ย เกมแรก NaKaMa มันฮิตว่ะน้องอ่ะ แล้วรอบนี้ไม่มีคนเล่นแมวแต่ผมไม่เจอแมวนะเว้ย เนี่ย ไม่มีคนเล่นแมวสักคน no แมวแต่ผมไม่เจอแมว ผมเจอ Karma 2ตัวผมเลย ตัดสินใจเลี้ยวมา Karma ซอ6อ่ะ ถ้าผมใส่บัตเติร์ดบัมมันจะเหลือเอเวอร์ชาวซึ่งเราไม่มีตีทิ้งด้วย แต่ว่าเราก็ไปใส่บัตเติร์ดเกวนได้เหมือนกัน แล้วก็เหลือเอเวอร์ชาว <laughs> เราจะใส่เอเวอร์ชาวไปทำไมวะ เอางี้แล้วกัน ผมว่าอันนี้กลางสุด ดีคอกา เพราะว่า บอร์ดผมมันซอซูเลอร์แล้วผมไม่มีตีทิ้งอ่ะ ผมไม่รู้ว่าผมจะใส่ เอเวอร์ชาวไปทำไม useless เกินอะ so useless เอโฟเราถึกๆไปแล้วครับปลาเทนกันข้างหลัง อีกแค่นึงทันปะ โอ้ยทันว่ะ ทันว่ะเจบอร์ดเคลลงโทษก้าวไปเลยครับ แล้วพยายามหา น้องเกวน ยามหาเกวน ไม่มีสักเกวนผมอยากได้ mage ว่ะ ไปแล้วเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวเร็ว อันนี้ผมแนะนำนะ late game แบบเครื่องเวล9เวล10คุณไม่รู้จะลงอะไรอะ ลงลูชาดอร์นี่แหละครับ ถามว่ามีประโยชน์อะไรเหรอพี่ CC ครับ C และก็ C ครับ ตัว C และก็ตัว C ครับ Recommend by NaKaMa ลูชาดอ is a Luchador ก่อนพวกเขาจะตาย พวกเขาก็กระโดด CC ใส่คุณ content creator ครับ CC เล่นคำบ่เวล10ลงใครลงไลท์อะเล่นมานาอย่างเงี้ย CC รู้ใจรู้อะไรรู้จักแต่ดีดีครับดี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 ด็อกรีโลป่ะเนี่ย เดี๋ยวไปไล่เช็คแล้วใครจะทำอะไรสามแต่มันเล่นชนกันค่อนข้างเยอะนะ ปั่นเข้าไป บามโยนออกนอกสนามเจโฟโดดตันตรงนี้ วุนลาเซนกันสองที วุน มันนะครับเท่าที่ผมดูแล้วอะคิดอะไรไม่ออกลงรูชดอกับไลท์กับไลท์เป็นทัวร์หนึ่ง เพื่อเล็งมานาเฉยๆก็ได้ครับเซตนี้ตัวละครเฟล็กมัน เยอะแยะมากมายก่ายกองผมหยิบเกวนได้นะเอาเดทเบดไปให้บามผมได้เกวนละ ผมแทงอีกอะมาอยากเล่นรถถังจริงสองคน ไม่ต้องซื้ออะไรอะไม่มีอะไม่มีใครทำอะไร3 ดาวอะหมายถึงนับ4 บาทอะเพราะชนกันเละเทะเลย โชกาเละเทะผมโฮวารัตไว้นะ เพื่อให้คนนี้ถ้าขึ้นเวลเขาจะได้หา raid 6ยากๆ คนนี้ได้เนี่ยคนนี้ไม่ได้เล่น raid นะตายแล้วผมก็มี2แท้งอ่ะคุณไม่ให้เกวนผมก็2แท้งตรงนี้ ไป ลาเซนกัน2ที วูน วูน ปั่นมาแล้วเจาะลูกโป่งเร็วเจาะลูกโป่งลูกโป่งโดนตัน วูน วูน ลูกโป่งก็ไม่ไหวกับใบพัด ตายไป โป่งมันไม่ไหวว่ะคนดู ใบพัดผมมันร้อนแรงอ่ะมันแบบวุนฟูนวุนฟูน พยายามขึ้น10ครับ10ผมจะเติม life เอาเมนทัวร์นี่ป๊อปปี้เพิ่ง2ที่เหลือเวล8หมดอ่ะอันนี้9วะ1 2 3 4 5 6 7 8เวล9เขาทำ3ดาวไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามีคนเล่นป๊อปปี้ เนี่ยป๊อปปี้คนนี้2ดาวเวล8เดอะครูแล้วก็เคลเครื่องปั่นมาอะไรไม่ใช่มันคือใบพัดตอนเรียนประถมอ่ะ Karma ปล่อยใบพัดตอนเรียนประถมครับไปเลย วูนวูนนี่ใบพัดตอนเรียนประถมแรงจัด นาหายหมดอะ จากกระเป๋าใบพัดตอนเรียนประถม <laughs> นี่พูดแล้วเสียวหัวเลยว่ะคนดูใบพัดตอนเรียนประถมพวกคุณเสียวหัวกันหรือเปล่าครับ อย่าพี่ ไอ้ตายหมดยังอะ เขาพยายามขึ้นเวลอยู่อะผมก็โฮวารัสไปเรื่อยๆอะผมรอคนเล่นเคลตายผมค่อยขายวารัสอะจริงๆขายจริงๆโฮวารัสก็มีผลกับพวก Star Guardian ปะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเพราะว่า Star Guardian เก่งๆมันต้องเล่นวารัสคู่กับจิง งั้นผมก็โฮวารัสทิ้งไว้ต้องสั่นตลอดเวลานะครับแกะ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  กาชาตอนเด็กครับโอ้โหกลัวกลัวกลัว โอ้เรามีระบบกาชาตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอเนี่ย ไอ้ห่าบัมนี่แม่งให้เศษตังค์ชิบหาย76 บาทรอบหน้าขึ้นได้ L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  ใส่อะไรอีกอะ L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  หาของให้บามปะ ก็บามโวลไปสกิลไวไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วนะหมายถึง4 บาท 3อะ แต่ใดที่เขายังชนกันเละเทะอยู่มา เหล่าซากาเดียน เอาพัดลมไป ยืนกองเอา creeper อย่างนั้นเหรอ นี้ J4 ก็ stun อิ่มๆนะครับ มาแล้ว J4 stun หน่อยดิ โดดเข้าไปตามเข้าไป แล้วก็ปั่นใบพัดตรงนี้เข้าไปบามช่วยกันปั่น J4 แม่งไม่ได้แค่2เลยแต่เราใบพัดปั่นตรงนี้ใบพัดปั่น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  อุ้ย creeper เกือบ diff นะเนี่ยน้องเอาดีๆ creeper เกือบ diff อยู่68มันขึ้นไม่ได้อะ ผมไม่อยากขายผมโฮวารัสเว้ย ผมกลัว ไอ้นี่วารัส2ย้ายของโหดิแมว โอ้โหค้างว่าไงแหละโหยาวๆแล้วก็ถ้าไอ้นี่2ผมย้ายของได้ บอร์ดในเว็บเลยครับเอ้าเล่นตามเว็บไปทำไมอ่ะ มีปัญหาปะ มีปัญหาก็ไปลงกลุ่มเอาแล้วกันนะ ปั่นมันฟูน ฟูน ไปแล้ว ปั่นไปที ฟูนฟูนหูแล้วโดนจริงตรงนี้โอ้โหจริงละลายหายไปเลย ยี่จริงละลายหายไปเลย ลากุย top four เป็นที่เรียบร้อยฮาบาสบาย ขึ้นเลเวลโยน ไลซ์ลงไป โยนไลซ์ลงไปชามชามแบสองดาวเข้าไปผมมาเจอเดอะครูครับเอาจริงแยกของให้ไลท์มันแรงกว่าปะไม่ปะเพราะว่าอาลีมัน burst ได้ข้อดี ของเธอ นี่ขนาดไม่มีเกวน ระหว่าง Adaptive กับโชจินอันไหนเป็นของ boost mana สำหรับตัวใช้ mana เยอะ ผมก็ยังมองว่าโชจินอยู่ดีวะต้องลองไปเทียบอะลองใส่แค่โชจินกับ Adaptive แล้วนั่งนับวินาทีเอาอะเพราะว่า Adaptive มันรี mana โหดใช่ไหมแต่ว่าโชจิน auto ได้ mana เยอะสุด เป็นของที่ auto แล้วได้ mana เยอะที่สุดแล้วอะโชจิน นับ auto นะไม่ได้นับรี mana นะ เอ้ยเดอะไอคอมเดอะอีกแล้วคอมเดอะ เดอะอะไร ต้องเกวนอะไม่มีเกวนผมสู้ไม่ได้อะเกวน เท่านั้นที่จะมาหยุดโลกใบนี้ไว้ เดอะคอครับ หน้าชอเซนิซึมๆปะหน้าชอดีสุดก็น่าจะอาลีนะ
Now we prove our courage.
ไอคนเล่นสตาร์การเดียนวารัสมัน2แล้ววะงั้นผมขายวารัสเลยแล้วกัน เกวนมาแล้ว
Charmed, I'm sure.
รอเกวน2โห วารัสตอนนี้น่ากลัววารัส2เนี่ย วารัส2สตาร์กาเนี่ยบอดจะแคปเอาวะเนี่ย เกวนตาย ชนะอยู่ดี <laughs> ไม่ชนะอยู่ดีเดอะครูตายแล้วเดอะครูตายแล้ว เหลือสตาร์การเดียนกับ เรดเคล บามสอง
Show me your best.
อ่ะว่าน่าจะประมาณนี้ บามเราสองอ่ะ จริงเกวนต้องยื้อให้ถึง cast 3อ่ะเพื่อใช้โมเรโลกับวอยสตาร์ให้ดีที่สุดอ่ะ โอเคนั่นแหละหน้าที่เกวนมีแค่นั้นอ่ะ ใบพัดโรงเรียนมึงโดนใบพัดโรงเรียน เหลือซากาเดียนซากาเดียนผมชนะมาโดยตลอดนะ เผื่อรอบหน้าบาร์มันให้ไอ้นี่เยอะครับ เผื่อรอบหน้าบาร์มันให้เงินเยอะเพย์ลาวให้หมด มีเทคนิควางบอมไหมควรจะวางใส่ตัวแท้งของเขาที่ถึกที่สุดอะเพื่อให้มันโยนออกไปไกลๆอะ อันนี้ใช่ไอ keeper ปะใช่แต่ฝั่งโน้นผมไม่ต้องทำอะไรอะสุดท้ายเขาเอาไปกองข้างหลังอยู่ดีอะ แม่งให้ตังค์เยอะจริงเด้อ
I run with scissors. I can do this.
โอเคผมโอเคแล้วนะถ้างั้นนะ ผมค่อนข้างโอเคแล้วนะ เนี่ยเพราะคนนี้เขา keeper อะมาอย่างนี้ก็ได้ พยายามยืนเอาบามชนใส่ตัวแท้งที่3ชิ้นของเขาอะเพื่อให้บามเคลี้ยงเข้าไปข้างใน position มันจะได้เสียเนี่ยแบบเนี้ยเห็นปะเคลี้ยงป๊อปปี้เข้าไปป๊อปปี้ก็จะไม่ได้แท้งแล้วตัวเราก็จะ push up push up push up เข้าไป ไหวปะใบพัดโรงเรียนปั๊บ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  ใบพัดโรงเรียนครับทุกคน เอนามาเล่นใบพัดโรงเรียนแล้วครับคุณจะมอง skill Karma ไม่เหมือนกันอีกต่อไปนะครับ ขอแค่ไม่เจอเดอะคอครับ เดอะคูไม่รู้เขาไปพลาดแพ้ใครนะ จริงๆผมให้เทคนิควางบามเพิ่มแล้วกันถ้าบามไม่มี item อ่ะยืนแถวหนึ่งค่อนข้างลำบากนะ เพราะว่าบามมันจะตายก่อน ต้องยืนแถวสองแทนยืนแบบสมมุติว่า อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าให้เอาบามยืนตรงกลางเพื่อโยนแทงเขาใช่ไหม คุณก็เอาบามยืนแถวสองแล้วเปิดรูให้บามเดินก็ได้ ทำยังไงก็ได้ให้บาม cast แรก skill ใส่ตัวละครแทงที่ถึกที่สุดของเขาอะอย่างเงี้ยอย่างผมเนี้ยก็คือต้องโยนป๊อปปี้ให้ได้หรือว่าโยนเนโกะก็ได้เมื่อกี้บามโยนป๊อปปี้เข้าไปป๊อปปี้ไปกองอยู่ข้างในสุดท้ายตัวเราก็ push up เข้าไป พอ push up เข้าไปอ่ะพวก skill AOE มันได้เปรียบอ่ะอย่างเช่นจาวันโฟอย่างเช่น Karma อย่างเช่นไลท์อย่างเงี้ยมันก็จะ AOE มันก็จะได้เปรียบมากขึ้นประมาณนั้นผมว่าเดอะคูแพ้สตาร์โดนมาลัดยิงทะลุหลังเป็นไปได้เพราะว่าเดอะคูเพราะว่าบอร์ดเรามันไม่มี skill ไปโดนตัวข้างหลังจนกว่าจะมีเป็นใช่ไหมเราติดตัวหน้าหมดเดอะคูมันเก่งกับพวกรถถังอ่ะผมคือรถถังนะ บอร์ดผมคือรถถังจนกว่าจะมีเกวนบอร์ดซากาเดียนก็เป็นรถถังจนกว่าจะมีวาลัสไปทะลุข้างหลังได้ เช่นเดียวกับบอร์ดเคลอ่ะบอร์ดเคลก็บอร์ดรถถังไม่มี skill ไปโดนข้างหลังล่าสุดเจอเดอะคู birthday ค่ะ The Cool อยู่ทุกที่หรอ ใครๆเขาก็เป็น The Cool กันเหรอนี่ The Cool ตายตอนบอร์ดสตาร์เจอพี่ The Cool หาวิธีเล่นใหม่ๆได้เสมอครับ เดี๋ยว recap อีกรอบแล้วกัน จริงๆ game plan ผมคือเล่นฝั่ง AP ทั้งหมดนะครับ ซึ่ง AP ทั้งหมด 4 บาท ตอนนี้ที่เป็น meta ก็จะมีอยู่แค่ 2 ตัวคือยูมิกับ Karma ใช่ไหมครับ ซึ่ง item ที่ผมใส่มันไปทั้งยูมิทั้ง Karma ได้ ผมแค่ไปรอดูตอน เลเวล 8 ว่า 4 บาทใครมาเยอะ ซึ่งตัวละครที่ผมเก็บก็เก็บทั้งฝั่ง Karma เก็บทั้งฝั่งยูมิต้นเกม แล้วมันมี shop หนึ่งที่ Karma มา 2 ตัว ผมก็เลยลุยไป Karma เลย ส่วนที่มีบาร์มเพราะว่าหยิบ augment ที่ 3 หยิบ 5 บาทมากะลุ้นเกวนมันไม่ได้เกวนไงก็เลยได้บาร์มมาก็เอาบาร์มไปคู่กับไอ้สเวต key หลักมันอยู่ที่ Sorcerer 6อะที่เหลือคุณไปเฟกเอา Sorcerer 6ก็ถ้าไม่นับถ้าไม่เอาถ้าสมมติถ้าไม่นับเกวนใช่ไหมก็จะมีเคนเนน ลักลูเชียนอาริสเวนแล้วก็ Karma 6 ตัว เราเติม J4 ก็จะได้จริงๆ key หลักมี 7 ตัวแล้วกัน เติม J4 จะได้ Mighty Mech ที่เหลือคุณอยากเติมอะไรก็เติม เติมไลท์เอา Strategist เอาเมนทัวเติมบาร์มเอาแบชชั่นเติมใครกะเติมคาเซนเต้คู่กับเคนเนนก็ได้ถ้าเอาแท้งเพิ่มอะไรเงี้ยส่วน board cap จริงๆอ่ะอยู่ที่เกวน2ดาว ตอนถ้าเกิดต่อให้คุณ Karma 2ดาวมีของเกวนเมื่อกี้อย่างเงี้ยผมเอาของเกวนไปอยู่ที่อาลีใช่ไหมบอร์ดก็ยังไม่เก่งมาก สุดท้ายแล้วบอร์ดจะแบบจะ1จะ2ได้ต้องไปพึ่งเกวน2ดาวเมื่อกี้ damage เกวนก็ที่1แซง Karma ขอให้เกวนได้แค่3อ่ะ จาก Sorcerer 6จาก Sorcerer 6อ่ะตูมระเบิดหมด aura farming ได้ TF ผมยังเล่นเดอะคูเลยโอ้โห ครับผม ห้องน้ำกันอย่างนี้เห็นมานะ
ダメダメ、待って待って、呪いも病も抱きしめたい。ここらで暴れちゃ。